ว่า จะติดต่อสื่อสารกับลูกค้าก็อาจจะเหมือนกับว่า ให้ราคานะคะโพสต์ราคาน้ำมันของแต่ละวันลงไปว่าโอเค
ค่ะ
ครับ
อะอย่างวันนี้ราคาน้ำมันขึ้นลงเท่าไหร่อะไรยังไงอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะซึ่งบอกว่าเนี่ยจะ Twitter เนี่ยจะช่วยคือสร้างโอกาสในการ ทำรายได้ให้กับ คนธุรกิจระดับท้องถิ่นเนี่ยเป็นพันพันล้านเลยทีเดียวนะคะเขามองว่าอย่างนั้น ซึ่งกลุ่มของคนที่เราจะส่งไปเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องเป็น targeted marketing นะคะก็คือเลือกแล้ว
อ่าถ้าเป็นปั๊มน้ำมันแล้วกลุ่มเป้าหมายจะเป็นใครดีคะ
กลุ่มเป้าหมายก็คือเป็นคนในท้องถิ่นนั้นเขาบอกว่า
อืม
ก็อาจจะเหมือนกับว่าใช้ ใน ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเวลาที่เขาพูดถึงคนใน area หรือในย่านนั้นๆเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เขาก็จะใช้ตัว รหัสไปรษณีย์เป็นตัวระบุนะคะก็อาจจะ
ค่ะ
search หรือว่าใช้การทำการ add คนที่อยู่ในระดับ local เข้ามานะคะ เพื่อที่จะติดต่อสื่อสารกันได้ในระดับท้องถิ่นมากขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ
ถัดมา ในเรื่องของข้อ 2 เนี่ยเขาบอกว่าจะช่วย ให้ traditional media นะคะ work ได้มากขึ้นก็คือว่าอันเนี้ยเราค่อนข้างจะมองเห็นชัดเจนนะคะ ก็คือว่าปกติแล้วเนี่ย ในธุรกิจที่เป็นtraditional media เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการโฆษณาโดยผ่านช่องทาง media แบบดั้งเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบิลบอร์ดโทรทัศน์ หรือว่าหนังสือพิมพ์นะคะ ในเรื่องของการวัดผลเนี่ยบางทีมันค่อนข้างจะวัดกันยากนิดหนึ่งใช่ไหมคะทีนี้เขาก็บอกว่า
อืม
บริษัทต่างๆเนี่ยเดี๋ยวนี้เริ่มหันมาใช้ Twitter เข้ามาช่วยในการวัดผล traditional media มากขึ้น อย่างเช่นอ่ะคุณออกแคมเปญ
อืม
บิลบอร์ดออกไปนะคะ ก็ให้คน user ที่ มี account Twitter เนี่ยทวีตมาบอกว่าเห็น ad บิลบอร์ดเนี่ยที่ไหนบ้างแล้วก็ชอบไม่ชอบ
อ๋อ ครับ
ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เอา Twitter เนี่ยมาช่วยในการวัดผลนะคะ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งก็เรียนมองว่าเป็นจุดที่ มีประสิทธิภาพมากๆนะคะ ก็คือเหมือนกับว่า
อืม
สื่อดั้งเดิมเนี่ยเราขาดในจุดนี้นะก็เอา New Media เนี่ยเข้ามาช่วยในเรื่องนี้ ซึ่งมันก็มาเสริมกันได้เป็นอย่างดีนะคะ
ค่ะ
ก็
อืมเป็นไอเดียที่ดี
ใช่ไหมคะเพราะว่า
ก็ถ้าเกิดเราจะทำเราก็อาจจะบอกว่าคุณเห็นกระดาษแผ่นนี้เห็นใบปลิวแผ่นนี้ที่ไหน
ค่ะ
ส่งทวีตมาแล้วก็ให้อะไรคืน
ใช่ไหมคะ ค่ะ ให้รับรางวัลใช่นะคะก็คืออาจจะมีการแลกแบบว่าอ่ะมารับของเป็นเสื้อยืดของบริษัทที่มีตาโลโก้หรือมีอะไรก็ว่ากันไปนะคะหรือว่าให้ส่วนลดของสินค้าผลิตภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เล็กๆน้อยๆครับ
ค่ะ
คือแต่อันนี้ต้องมีอาจจะต้องมีของตอบแทนนิดนึงนะคะ
อืม
ซึ่ง
ค่ะ
ถ้าเทียบของตอบแทนกับเทียบผลที่ได้กลับมาเนี่ยคุ้มอยู่แล้วนะคะ เพราะว่า
ครับ
มันลงทุนน้อยอ่ะ
ลงทุนน้อยใช่
เพราะว่าเราใช้ network เดียวกันอะทำหลายๆอย่างไม่ใช่ต่ออินเทอร์เน็ตมาเพื่อทวิตเตอร์อย่างเดียว
ใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องเราก็ใช้หลายอย่างไม่ได้ซื้อคอมพิวเตอร์ขึ้นมา
อืม
20,000เพื่อใช้ Twitter อย่างเดียวซะเมื่อไหร่ใช่ไหมคะ
อย่างเดียว
อืม
ใช่
เพราะ
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นมันก็เหมือนกับต้นทุนเนี่ยมันน้อยถ้าเทียบกับเวลาคุณจะไปติดโปสเตอร์ให้คนร่วมสนุกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันมีต้นทุนเยอะกว่าอีกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
คือความยาก
นะคะ
ใช่
ลำบากหรือต้นทุนเนี่ยมันในการสกัดดาวรุ่งนี้น้อยกว่า
ค่ะ
ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเป็นหนังสือพิมพ์ตัดมาเมื่อก่อนก็สอดซองติดสแตมป์ส่งมานี่เสียตังค์และเสียเวลาด้วยต้องไปไปรษณีย์หรือว่าถ้าแม้แต่
อ่า ใช่ใช่ ค่ะ
SMS เข้ามา
ค่ะ
ก็ยังเสียสตางค์ยังรู้สึกว่า
ใช่ใช่
ต้อง เสียสตางค์แต่ว่า Twitter เนี่ยไม่รู้สึกแล้วเพราะฉะนั้นน่าจะได้อะไรที่มากขึ้นใช่ไหมฮะ
อ่า ใช่ นะคะค่ะ นะคะก็อันเนี้ยจุดนี้ที่ฉันมองว่ามีประโยชน์นะคะแล้วก็เขาก็ใช้กันอยู่ในสหรัฐอเมริกานะคะ
ครับ
ค่ะ
ถัดมาเนี่ยเป็นเรื่องของ หุ้นค่ะนะคะ การติดตามความคืบหน้าในเรื่องของการ ซื้อขายหุ้นนะคะหรือว่าอยากจะติดตามสถานการณ์ทางด้าน ตลาดเงินตลาดทุนอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายขึ้นนะคะซึ่งตอนนี้ก็มี
อืม
service Stock Twit นะคะ
ครับ
ก็ มีคนใช้มากขึ้นซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยคนจะไปใช้ message board กันนะคะ
อ
ค่ะ
ถามืเกี่ยวกับเรื่องของ
ม
หุ้นนะคะวันนี้หุ้นตัวนั้นเป็นยังไงตัวนี้เป็นยังไงเทรนด์เป็นยังไงนะคะ จะพูดคุยกันในเรื่องของ technical analysis หรือว่า จะเทรดเข้ายังไงออกยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่ะก็มีช่องทางในการ ทำได้มากขึ้นติดต่อสื่อสารกันได้มากขึ้นนะคะ
อืม
ค่ะ
อันนี้เขาก็มองว่า จะเป็นประโยชน์สำหรับตลาดเงินตลาดทุนนะคะ
นี่ผ่านไป3แล้วนะครับอันแรกคือติดต่อ
ค่ะ
ทำการตลาดกับท้องถิ่นมากขึ้น
กับ ท้อง ในทำการตลาดในระดับท้องถิ่นนะคะถัดมาก็เป็นเรื่องของการนำ Twitter เข้ามาช่วย
การโฆษณา
traditional media นะคะค่ะ
ค่ะ
ครับ
ที่เราเพิ่งพูดจบไปก็เป็นเรื่องของการนำ Twitter เข้ามา
อืม
ช่วยในเรื่องของการติดตามข่าวสาร หรือว่าสื่อสารในหัวข้อของตลาดที่เกี่ยวกับตลาดเงินตลาดทุนนะคะหุ้น
ครับ
อืม
ค่าเงินอะไรทั้งหลายแหล่ค่ะ
อืม
ทีนี้อยากให้คุณผู้ฟังช่วยกันนิดนึงฮะเพราะว่าตอนนี้ กำลังถ่ายวิดีโออยู่ครับแล้ววิดีโอนี้ก็จะไปขึ้นบน
ค่ะ
YouTube
ค่ะ
แต่ว่า
ช่วยทวีตเข้า
ยังหา
ไม่ค่อยมีใคร
มาหน่อย
ทวีต mention เข้ามาเลยอ่ะ
ทวีตเข้ามาหน่อย
แต่มีมากนะมีเยอะนะคะมีเยอะมากที่ทวีตเรื่องของ mcot.net สำหรับเฉพาะวันนี้เนี่ย
ก็ retweet แต่เราอยากจะได้ความคิดเห็นแบบหลากหลายไง
ค่ะ
ส่งอะไรมาก็ได้ฮะคิดถึงคุณ sresuda
ใครเป็นแฟนคลับคุณพีรพลก็ช่วยรีทวีต
อ่า
mcot.net นิดนึง
ให้มันมีคำว่า @mcot.net อยู่ใน Twitter ของคุณนะครับ
นะคะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะถูก search ขึ้นมาแล้วก็มาเรียงอยู่ในเนี้ย
ใน YouTube ของเรา
อาจจะบอกถ้าเข้าเนื้อหาหน่อยก็บอกว่า
อ่า
Twitter เปลี่ยนการทำธุรกิจของคุณอย่างไรบ้าง
อ่า
มาแบ่งปันกันนิดนึง
ค่ะ
นะคะค่ะ
นะครับ คนที่ดู YouTube อยู่ก็จะได้
ช่วยกันทำงานนิดนึงค่ะ
สนุกสนาน
อย่าฟังกันฟรีๆนะคะ
ได้ความรู้ด้วยนะครับ
<laughs> ช่วยกันพิมพ์คอนเทนต์ขึ้นมานิดนึงนะคะ
ใช้คุณผู้ฟังทำงานแล้วใช่ไหม <laughs> ค่ะ ถัดมานะคะข้อที่
ข้อที่ 4
4 เป็นเรื่องของการนำ Twitter เข้ามาช่วยนะคะในเรื่องของการเขียนบล็อก ซึ่งอันนี้เนี่ยเขามองว่า จริงๆแล้วเนี่ยอย่างเช่นถ้าเกิดพูดถึงคนที่เขียนบล็อกแบบดังๆในสหรัฐอเมริกาเนี่ย
ครับ
นะคะชื่อของเปเรสฮิลตันเนี่ยต้องติดอันดับนะคะเปเรสฮิลตันคือคนที่เขียนบล็อกเกี่ยวกับเรื่องของ gossip ดาราฮอลลีวูดซึ่งดังมากเดี๋ยวนี้ตัวเปเรสเองเนี่ยก็กลายไปเป็นดาราฮอลลีวูดแล้ว
คือเขียนจนดังเขียนจนตัวเองเป็นดาราไปด้วยฮะ
ใช่ ใช่ทีนี้เนี่ยเขาก็มีจะพอเปลี่ยนจากบล็อกเนี่ยมาเป็น Twitter นะคะ
ครับ
เปเรสเองเนี่ยก็มีคนที่ follow เขาอยู่เยอะมากเลยค่ะเยอะมากๆทีเนี้ยก็เหมือนกับว่า ตอนแรกเนี่ยในเรื่องของการเขียนบล็อกเนี่ยคนจะต้องเข้าไป อ่านใช่ไหมคะต้องเปิดคอมพิวเตอร์ต้องต่ออินเทอร์เน็ต
อืม
กว่าจะได้อ่านต้องรอกว่าคนจะเขียนบล็อกเสร็จเนี่ยบางทีก็
อืม
วันหนึ่งโพสต์บทความหนึ่ง2 วันโพสต์อีกหนึ่งบทความอะไรอย่างเงี้ยที
ค่ะ
อ่า
เนี้ยเขาก็ใช้ Twitter มาช่วยในเรื่องของการ ส่งบอกว่าโอเคเนี่ยบล็อกของฉันเขียนเสร็จแล้วนะใ
อ
ครับ
ครอยากจะอ่านก็เข้ามาอ่านได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็คือเหมือนกับว่า
ืม
มาขยายหรือว่าทำในส่วนของบล็อกเนี่ยให้มันสมบูรณ์มากขึ้นในเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะคะเพราะว่าบล็อกเนี่ยก็เหมือนกับว่าเราโพสต์เอาไว้อะหรือว่าเป็นหนังสือเนี่ยถ้าคนไม่เข้ามาหยิบมาเปิดอ่านเนี่ยก็จะไม่รู้แต่ว่า Twitter เนี่ยมันเหมือนกับเป็นลักษณะของ
ค่ะ ค่ะ
push marketing นะคะก็คือ
ค่ะ
ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณใช้ เครื่องมือที่ถูกต้องแล้วเนี่ยอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็น
โทรศัพท์มือถือใช้ได้ทุกรุ่นนะที่ต่ออินเทอร์เน็ตอืม
โทรศัพท์มือถือ ใช่ไหมคะมีอินเทอร์เน็ตแล้วก็ใช้โทรศัพท์มือถือถ้าโทรศัพท์มือถือคุณเนี่ยต่อกับอินเทอร์เน็ตอยู่แล้ว